อันนี้นะคะเป็นหนังสือได้มาฟรีอะค่ะคาถาอาการวัตสูตรลองเอามาสวดได้2วันแล้วรู้สึกดีมากเลยเพราะว่า ลองอ่านในเล่มเนี่ยเขาบอกว่าคาถาเนี้ยนะคะสวด1ครั้งอะสามารถป้องกันภัยอันตรายได้20ประการถึง3เดือนเลย ก็ในสมัยพระพุทธกาลเนี่ย ก็พระสารีบุตรนะคะพระสารีบุตรเนี่ยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เขาคิชกูฏเหมือนกับว่ามีก็ พระสมัยนั้นน่ะเหมือนกับว่าจะสำเร็จเขาเรียกอะไรเนี่ยจะสำเร็จอภิญญา6สำเร็จญาณน่ะคือสามารถเห็นอนาคตได้อ่ะ เหมือนหลวงพ่อลำไยอ่ะหลวงพ่อลำไยในสมัยอยุธยาที่ว่าคือนั่งสมาธิแล้วเห็นไงว่าเนี่ยต่อไปอ่ะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะโดนพม่าเผาเมืองลอกทองอ่ะทีเนี้ย ก็พระสารีบุตรเนี่ยก็คุยก็ทูลกับพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าจะทำยังไงเพราะว่ามนุษย์ในอนาคตเนี่ยจะถูกกิเลสตัณหาราคะครอบงำจะมีการผิดศีลผิดลูกผิดเมียอะไรกันเยอะแล้วก็จะมีภัยอันตรายต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายทีเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่า ให้คาถาบทนี้มาค่ะเพราะว่าคาถาบทนี้สามารถคุ้มครองภัยอันตราย30ประการได้ถึง4เดือน อันนี้บอกว่าด้านหน้าบอกว่าสวด1ครั้งอ่ะ ป้องกันอันตราย20ประการได้3เดือนส่วนด้านในบอกว่า สวด1ครั้งคุ้มครองภัยอันตราย30ประการได้4เดือน อาจจะพิมพ์ผิดนะคะต้องไปแก้ใหม่ ทางสำนักพิมพ์ต้อง ทำแป้นพิมพ์ใหม่ เป็นคาถา แต่คาถายาวมากเลยนะถือว่าเป็นคาถาที่ยาวยาวมากอ่ะเคยสวดยอดพระกันไตรปิฎกอ่ะยาวความยาวพอๆกันอ่ะเป็นคาถาที่ยาวมากแต่ก็สวดได้อยู่ แต่ชอบตรงที่ว่า ผู้ใดก็ตามที่สวดคาถาบทนี้จิตใจจะผ่องใส ปราศจากบาปกรรมทั้งปวงผู้ใดได้ฟังได้เขียนหรือเผยแพร่ให้ผู้อื่นประมาณว่าจ้างผู้อื่นเขียนก็ดีท่องจำไว้ก็ดีสอนให้ผู้อื่นก็ดีสักการะบูชาสวดภาวนาก็ดีผู้นั้นย่อมไม่ประสบภัยอันตราย30ประการอันเกิดได้แต่ภัยจากงูพิษ สุนัขป่าสุนัขบ้านโคบ้าน โคป่า โคนี่ก็คือวัวนะคะ วัวขวิดอะ กระบือบ้าน กระบือป่า กระบือก็คือควาย พยัคฆ์ หมู เสือ สิงห์ พยัคฆ์ พยัคฆ์เนี่ยก็คือสัตว์ที่มีพยัคฆ์เนี่ยจริงๆอ่ะจะหมายถึงเสือถึงสิงห์ก็ได้นะ ก็คือหมายถึงสัตว์ที่แบบมีเขี้ยวมีเล็บนะคะ อาจจะแบบหมายถึงพวกอะไรหมาป่าไฮยีน่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ภัยจากคชสารอันดุร้ายก็คือภัยจากช้างนะคะ ช้าง ในนี้จะเขียนว่าและภัยแต่คชสารอัสดงตุลงคชาติของพระราชา เกิดแต่ภัยน้ำและเพลิง ภัยเกิดแต่มนุษย์และอมนุษย์พูดผีปีศาจ ภัยเกิดแต่อาญาแผ่นดินก็จะเกี่ยวกับเจอฟ้องร้องเป็นคดีค่ะ ภัยเกิดแต่ยักษ์กุมภกันและคนทันอารักขาเทวดา ภัยเกิดแต่ มารห้า ภัยเกิดแต่พวกไล่มนก็คือภัยอันตรายที่เกิดมาจากพวกพ่อมดหมอผี ภัยเกิดแต่มเหสวนเทวราชผู้เป็นใหญ่ในเทวโลกรวมเป็น30ประการทั้งโลกภัยต่างๆ ก็จะอันตรธานเสื่อมคลายหายไป เมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกก็จะเป็นผู้มีปัญญาสุขุมมีอายุยืน ตายด้วยหมดอายุ ตายด้วยหมดอายุไขนะคะ ไม่ตายด้วยอุบัติเหตุเมื่อตายแล้วจะไปเกิดในสวรรค์จะมีชวีวันผุดผ่องดังทองคำ ธรรมชาติมีในตารุ่งเรือง จะได้เป็นพระอินทร์31 กับ 1 กับนี่จะรู้สึกจะประมาณ แสน1 กับนี่รู้สึกจะประมาณ100,000 ล้านนะแสนล้านปีนะ สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการด้วยอำนาจแห่งการสาธยายอาการวัตสูตรนี้เพียงผู้ใดได้ฟังด้วยจิตอันเลื่อมใสก็จะป้องกันตน มิให้ไปทุคติถึง90แสนกัน แต่หนังสือเล่มนี้ต้องไปแก้อะเพราะว่าข้างหน้าพิมพ์บอกว่า3เดือน ข้างในบอก ได้ ข้างในบอกได้4เดือน ข้างหน้าบอกป้องกันอันตรายได้20ประการได้3เดือน แสดงพิมพ์ผิด จริงๆพวกคาถาพระเวทเนี่ย ในทุกศาสนาเนี่ยมีหมดนะ โดยเฉพาะในศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธเนี่ยจะมีคาถาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายก่ายกองมหาศาลตะการตาเต็มไปหมดเลย ก็คิดว่าเป็นคาถาที่น่าสนใจอะค่ะ ก็เลยมาแนะนำดู